แต่หลายท่านก็เคยสัมผัสกับคนที่มารับการรักษา อยากจะให้เราทำกับคนที่มารับการรักษา เพราะบางทีจะช่วยรักษาโรคได้ ดูคุณโยมแม่ หน้าที่ที่ต้องทำทุกวัน
เป็นหน้าที่อีกอย่างที่เราตั้งให้กับตัวเองว่าทุกวันหลังเลิกงานจะไปเยี่ยมคนไข้ สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายนะ คนไข้ป่วยหนึ่งคนเนี่ยไม่ได้ป่วยแค่คนเดียว แต่มันป่วยทั้งครอบครัวนะ การกอดคือพลังอย่างหนึ่ง ช่วงกอดเขาเนี่ยเราก็ถ่ายทอดใจเราให้เขา แล้วก็ดึงใจเขามาให้เราด้วย คนไข้พอเจ็บปุ๊บเนี่ยบางครั้งพอเขาก็ร้องไห้นะ เรากอดก่อนเลยไม่ต้องพูดกอดเลยแล้วก็จะบอกเขาว่าสู้ด้วยกันนะ คุณสู้ด้วยพี่สู้ด้วย เราเป็นกำลังใจให้กับกันและกันนะคะ เราสู้ด้วยกันเนาะพอเราไปกอดเขาเนี่ยเขายอมรู้สึกว่า ขอบคุณมากพี่ผมมีแรงแล้วผมจะสู้ต่อแล้วผมจะสู้ต่อได้แล้วก็จะสอนคนไข้ว่า ถ้าพี่กอดคุณรู้สึกดีใช่ไหมคะคุณไปกอดแม่คุณสิคะกอดพ่อคุณสิคะเขาก็เริ่มต้นกอดเป็นแล้วพอเขากอดพ่อแม่เขาเนี่ยพ่อแม่ก็ร้องไห้เลยนะเหมือนใจได้คืนมาเหมือนพลังได้กลับคืนมาและหลายเคสที่ทำก็ได้ผลดีมากเลย คือสิ่งทั้งหมดที่ทำเนี่ยก็อย่างว่าคนที่ยังไม่สมควรจะไปเขาก็ต้องพร้อมอยู่ด้วยกายและใจ แต่คนที่คิดว่าเรามองแล้วว่าเคสตรงเคสเนี้ยเขาไม่ไหวแน่นอนแล้วเราต้องให้เขาไปอย่างมีความสุขที่สุด ไปอย่างสงบที่สุดไปอย่างไม่ทุกข์ทรมานทำวันนี้ให้ดีที่สุดโดยที่ไม่ให้คนไข้ต้องเจ็บต้องปวดอีกต่อไป หายปวด พุทโธ เห็นไหมหายปวด ทุกคนมีสิทธิ์ต่อยอดการทำความดีด้วยตัวเองค่ะในหน้าที่ของตัวเองไม่ต้องเป็นพยาบาลมากับตัวพี่แอเองก็ได้ทุกคนทำในหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเอาใจเข้าไปใส่งานตรงนั้นถ้าคุณเป็นแม่ค้าขายของคุณก็ต่อยอดการคุณขายของด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่หลอกลูกค้าหรือให้สิ่งดีๆกับลูกค้านี่ก็เป็นความดีละ
และทิ้งเอาไว้ประโยค หนึ่งน่าสนใจว่าแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ก็ถือว่าได้ทำความดีแล้ว แสดงว่าความดีนี่ทำได้ง่ายกว่าความชั่วใช่ไหมโยม ดีหรือชั่วที่ทำได้ง่ายกว่ากัน ดีทำได้ง่ายกว่า เราทำงานตรงนี้เป็นความดีความชั่ว แสดงว่าความดีทำได้ง่าย ความดีอันคนดีก็ทำง่าย ความดีอันคนชั่วนี่ทำยาก ความชั่วอันคนดีทำยากความชั่วอันคนชั่วทำง่าย งงไหมโยม ไม่งงนะ ความดีจะให้คนดีไปทำเขาก็พร้อมที่จะทำ เพราะเป็นนิสัยเขาอยู่แล้ว ความดีจะให้คนชั่วทำ บางทีคนชั่วก็ทำยาก แต่บางครั้งบางทีคนชั่วก็อยากปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองนะ อยากแก้ไขตัวเอง อยากจะทำความดีบ้างก็มี แต่มันยาก ความชั่วอันคนดีก็ทำยาก คือคนดีเขาจะทำดีตลอด แต่จะให้ไปทำชั่วมันยากเหลือเกิน คือไม่ใช่นิสัยเขา ความชั่วอันคนชั่ว ทำง่ายนะ ความชั่วที่คนชั่วถนัดอยู่แล้ว ชอบทำ แสดงว่าความดีทำได้ง่าย ความดีคืออะไรโยม ความดีคืออะไร เอาหนึ่งอย่างความดีคือน้ำใจและความเสียสละสองอย่างแล้วกัน นี่ถือว่าเป็นความดีแล้ว น้ำใจและความเสียสละเหมือนโยมแม่ โยมแม่ที่เธอไปทำกับคนไข้คนป่วยเมื่อสักครู่นี้ เพราะเธอมีความเสียสละและมีน้ำใจ เสียสละคือเสียสละเวลาของเธอที่จะได้กลับบ้านไปหาลูกหลาน หาครอบครัว แต่กลับเอา2 ชั่วโมงนั้นไปเยี่ยมคนไข้คนป่วย น้ำใจคือ มีน้ำใจของความเป็นมนุษย์ด้วยกัน มีน้ำใจของความเป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่ต้องไปปฏิบัติกับผู้มารับบริการ น้ำใจแสดงออกซึ่งความดี ทำให้เห็นความดีก็ดูที่น้ำใจ
ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อนในชีวิต
สองคนเขาบอกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ผู้หญิงคนนี้ประทับใจในความดีของผู้ชายนะ และผู้หญิงคนนี้ก็เปรียบเสมือนกับลูกค้าเราหรือคนไข้คนป่วยที่มารับบริการ เราคือผู้ให้บริการ เขามาเจอรอยยิ้มเสียงหัวเราะ แล้วก็การปฏิบัติต่อเขา เขาก็มีความสุข ความทุกข์หายไป 50% แล้ว เหลืออยู่แค่ 50% พร้อมที่จะรับการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ แต่เขาได้กำลังใจมีความสุขดีใจ ที่คนให้บริการประทับใจดีมาก เขาก็มีความสุขเกิดรอยยิ้มเสียงหัวเราะคุยกันยังมีความสุข
อยากรู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ยิ้มทำไม
ผู้หญิงคนนี้ยิ้มเพราะว่าเห็นผู้ชายหล่อใช่ไหม
และอยากรู้ไหมครับว่าทำไมพวกเขาถึงได้คุยกันอย่างมีความสุข
คุยกันอย่างมีความสุขนะความสุขเกิดขึ้นเพราะได้เห็นความดีของ
เรื่องมันง่ายนิดเดียว คำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้นครับ
ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ประทับใจนี่อย่างแรกผู้ชายก็เห็นจักแร้ผู้หญิงก่อน เสร็จแล้วก็เลยลุกขึ้นยืนโยมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นเลย แสดงออกซึ่งน้ำใจและความเสียสละ น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆสู้น้ำใจไม่ได้ น้ำใจเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์จะแสดงต่อกันยามไหน ยามจนยามเจ็บและยามจาก ยามจนขัดสนข้นแค้นไม่มีตังค์ไปยืมใครเขาให้ยืมเราบ้าง เขาให้เรายืมบ้าง ยามเจ็บเรานอนที่โรงพยาบาลใครมาเยี่ยมเราบ้าง ยามจากญาติของเราเสียก็ดี หรือใครเสียคนที่เรารู้จักเราได้ไปเยี่ยมเขาหรือเปล่า เขาได้มาเยี่ยมเราบ้างไหม เขาได้มาช่วยเหลืองานศพเราหรือเปล่า เกิดเหตุการณ์วิกฤตเกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้ว ครอบครัวหนึ่งไปเที่ยวฟาร์มจระเข้ มีพ่อแม่ลูก ลูกสาวตัวเล็ก5 ขวบนะ วิ่งซนเด็กกำลังวิ่งซนเลย ฟาร์มจระเข้ที่เป็นฟาร์มเก่า ไม่มีระเบียงกั้นสองฝั่ง วิ่งไปวิ่งมาเพลินไม่ทันระวังนะสิ ตกลงไปในบ่อจระเข้ จระเข้มันนึกว่าเป็นอาหารมัน พยายามโดดงับโดดงับ เด็กก็ร้องกรีดกราดกรีดกราดน่ากลัวตกใจกลัว โชคดียังไงไม่ทราบโยม เห็นผู้ชายคนหนึ่งโดดลงไป ตัดสินใจโดดลงไป อุ้มเด็กผู้หญิงคนนั้นขึ้นมา เราเห็นแล้วเราก็จะบอกว่าคนนี้เขามีน้ำใจใช่ไหมโยม มีความเสียสละใช่ไหม ช่างกล้าเหลือเกิน ทำไมถึงโดดลงไปช่วยเด็กขึ้นมาได้ ผู้สื่อข่าวเห็นก็เลยไปสัมภาษณ์เลย นี่คนครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยสิ ทำไมคุณกล้ามีน้ำใจเสียสละ โดดลงไปช่วยเด็กขึ้นมาได้ คุณไม่กลัวจระเข้มันงับหรือ ผู้ชายคนนั้นตอบด้วยความไม่พอใจโยม ตอบด้วยความไม่พอใจ ผมไม่สัมภาษณ์ครับผมไม่สัมภาษณ์ ผมอยากรู้แต่เพียงว่าที่ผมตกลงไปเมื่อกี้เนี่ย ใครมันถีบผมลงไปครับ แสดงว่าผู้ชายคนนี้มันไม่อยากจะทำความดีเลยใช่ไหมโยม ทำความดีเพราะสถานการณ์บังคับโดนเขาถีบ ก็เลยทำเลย ไหนๆก็เดินลงมาแล้ว ก็เลยทำเลย การทำความดีเนี่ยไม่ต้องดูที่สถานการณ์บังคับโยม ดูที่ ใจของเราเห็นไหม ใจของเรานี่ใจสั่งมาเหมือนเรามานั่งตรงนี้นะโยมใจสั่งมาหรือใครสั่งมา ใจสั่งมาถึงได้มาไม่มีใครสั่งหัวหน้าไม่ได้บอกเรามา แต่เรามาเพราะเขาประกาศประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้จะมีการบรรยายอบรมนะฟังเทศน์ฟังธรรม มีพระอาจารย์มา ใจสั่งมาใจนี่สำคัญที่สุดเลย คนเราจะทำความดีความชอบอยู่ความชั่วอยู่ที่ ใจสำคัญ เหนื่อยอะไรก็ได้แต่อย่าเหนื่อย ใจอาจเติมให้พระด้วยเหนื่อยอะไรก็ได้แต่อย่าเหนื่อยใจเสียอะไรก็ได้แต่อย่าเสีย ฝืนอะไรก็ได้แต่อย่าฝืน หายอะไรก็ได้แต่อย่าหาย หายใจก็ตายนะโยมนะอย่าใจหายจงหายใจเข้าไว้โยมอย่าใจหายหายใจเข้าไว้ ความดีแท้จริงอยู่ที่ใจโยมไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์บังคับดูสองคนนี้หน้าตาแตกต่างกัน ผู้หญิงสองคน นี่หน้าตาแตกต่างกัน คนนี้น่าจะเป็นคนภาคเหนือนะโยมนะผิวขาว คนนี้น่าจะเป็นคนกาฬสินธุ์เนาะ หน้าตาดีอยู่แล้วโยม หน้าตาดีอยู่แล้วให้กำลังใจตัวเองนะโยมนะ ไปหลายที่เขาจะนั่งสลับกันนะหล่อสวยขี้เหร่หล่อสวยขี้เหร่มาที่นี่ไม่ได้ขี้เหร่ขี้เหร่ขี้เหร่โยม หล่อสวยอยู่แล้วนะหล่อด้วยศีลเท่ด้วยสมาธิสง่าด้วยปัญญาสองคนนี้โยมหน้าตาแตกต่างกันออกไปบางครั้งบางทีเราตัดสินใจกันที่หน้าตาโอ้หน้าตาดีน่าจะเป็นคนดีมีน้ำใจนะอาจจะมีเฉพาะบางคน หน้าตาขี้เหร่นะโอ้จะเป็นคนผู้ร้ายก็ได้น้ำใจจะไม่มีนะ บางทีเฉพาะบางคนเท่านั้นอย่าดูที่หน้าตา มีผู้ชายวิ่งมาผู้หญิงคนนี้ปิดเลยโยม อีกคนเปิดกิ้งขึ้นมาเลย ผู้ชายวิ่งเข้ามานี่จะขอบคุณใครโยมขอบคุณใคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้หญิงที่สวยกว่าเห็นไหม แต่ความดีแท้จริงนั้นอยู่ที่
สิ่งที่มีค่าที่สุด อยู่ข้างใน
นี่อยู่ข้างในใจของเธอที่เธอได้ทำความดีไหมโยม เธอได้ทำความดีคนดีทำความดีเหมือนกับปิดทองหลังพระ ทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราภูมิใจที่ได้ปิดทองหลังพระ ไม่มีใครเห็นไม่เป็นไรไม่มีคำชมไม่เป็นไรไม่มีใครขอบคุณไม่เป็นไรแต่เราภูมิใจที่เราได้ปิดทองหลังพระสักวันหนึ่งทองด้านหลังมันจะล้นมาข้างหน้าอีกเขาก็จะเห็นความดีเราอีก แต่เราก็ดีใจที่เราได้ปิดทองหลังพระเพราะพระทั้งองค์จะได้สมบูรณ์ ถ้าปิดด้านหน้าด้านเดียวด้านหลังไม่มีใครปิดเลย มันก็ไม่สมบูรณ์เข้าใจไหมโยม Understand? Yes. โอเคเข้าใจแล้วโยมนะ เอาละวันนี้มีความดีมอบให้นะโยมนะมีความดีมอบให้เป็นดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบทำไมต้องเอาดอกกุหลาบเอาดอกอื่นได้ไหมได้เช่นเดียวกันคืออยู่ที่วัดพระอาจารย์ไม่มีดอกกุหลาบเลยให้โยมเจ้าหน้าที่เตรียมเอาไว้ อยู่ที่วัดมีแต่ดอกไม้จันทน์ก็เลยไม่เอามา เดี๋ยวกลัวโยมไม่เอา <laughs> ก็เลยให้เขาเตรียมดอกกุหลาบไว้ดอกไม้จันทน์เยอะมากเลย จนบางทีก็แอบมาเผาทิ้งบ้างมันจะหมดอายุแล้ว <laughs> คนไปถวายเยอะนะ ดอกไม้ มันมีอยู่4ประเภทนะสวยและหอมนะสวยแต่ไม่หอมหอมแต่ไม่สวย ไม่สวยและไม่หอมนะเป็นเสมือนกับชีวิตการทำงาน สวยและหอมคือคนที่ตั้งใจทำงานตามหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมาย และก็มีน้ำใจเสียสละแบ่งปันให้กับคนอื่น สวยแต่ไม่หอมทำงานเต็มที่เก่งคนเดียวแต่ไม่มีน้ำใจให้เพื่อนเลย หอมแต่ไม่สวยอาจจะไม่ค่อยเก่งในเรื่องงานเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยเก่งแต่เขามีน้ำใจเสียสละให้กับคนอื่น ไม่สวยและไม่หอม คือคนนี้ เอาเปรียบเพื่อนอย่างเดียวไม่ตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่มีน้ำใจให้ใครเลย อ่ะวันนี้มอบความดีให้ ความดีหนึ่งคนหนึ่งอย่างที่จะมารับพระอาจารย์รับเสร็จแล้วพระอาจารย์จะให้ทำกิจกรรมก่อน ทำกิจกรรมเสร็จเข้าไปนั่งนะถือว่าเป็นความดีที่เราทำทุกวันทุกวัน เดี๋ยวอาจจะให้เต้นท่าไก่ย่างถูกเผาก่อนก็ได้ นะหรือจะให้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะถือว่าเป็นค่ากับดอกกุหลาบที่เราจะได้รับวันนี้โยม นะ ให้ความหมายกับดอกไม้ดอกกุหลาบเคยได้รับจากสามีภรรยาในช่วง ส่วนมากวันวาเลนไทน์ จะมอบให้แก่กันและกันนะโยมนะอีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วนะ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เคยได้รับจากสามีภรรยาบ้างไหมโยม หรือหมดโปรโมชั่นแล้ว <laughs> ต้องต่อโปรโมชั่นใหม่นะโยมนะจะได้รับ เอามา10ท่านแล้วกันโยม10ท่านนะจำกัด10ท่าน ใครก็ได้โยมเชิญได้เลยมารับความดีจากพระอาจารย์เชิญได้เลยโยม เชิญได้เลยใครก็ได้10ท่าน เชิญแล้วก็รับเสร็จแล้วก็ยืน นะยืนข้างหน้า เอา10ท่านโยม